FC ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่วัดสว่างอารมณ์นครปฐมนะครับ มาขอหวยไอ้ไข่สามนคร ที่เขาบอกว่าแม่นเหลือเกิน
ครับ
เคยได้ยินนะ
ครับเคยได้ยินครับ
แม่น3 ตัว 2 ตัวนี่ถูกกันแบบเยอะแยะมากมาย
ครับ คนถูกกันเยอะแล้วครับ
ทำไมถึงเรามั่นใจว่าศักดิ์สิทธิ์หรือว่าให้หวยแม่น เพราะว่าเมื่อกี้เห็นไหมกองประทัดตรงโน้นอ่ะกองเป็นภูเขาเลย
ครับ
ประทัดที่จุดแล้วนะ
ครับ
กองเป็นภูเขาเลยเขามาแก้บน
ครับมาแก้บนครับ
ด้วยการจุดประทัด
ครับผม
แล้วก็ด้วยนี่ชุดทหารเห็นไหมชุดทหารข้างหลังนี่นะ
ครับครับครับเขามาแก้บนครับ
นี่ไอ้ไข่ชอบ แล้วก็ของเล่นเด็กอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับผม
นี่อะไรหางกระติกอ่ะ
หนังกะติกครับ
อันนี้เขาไข่ชอบนะ
ครับขายชอบครับเข้ามา
เดี๋ยว วันนี้เรามาเนี่ย เรามาขอเลข
ครับ
ไปให้แฟนคลับ
ครับผม
ที่เขาติดตามผมทาง TikTok ก็ดี YouTube ก็ดี
ครับผม
Facebook ก็ดีนะครับ
ครับผม
กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะกดติดตามด้วยนะ
ครับครับ ครับครับ
เดี๋ยวจะพาไปหาหวยทุกงวดทุกงวดเลยไหม
ครับทุกงวดครับ
ไปเปล่า
ไปครับ
เอาแมสออกเขาจะได้เห็นหน้าว่าเป็นใคร
ครับผม
เป็นใครครับเนี่ย
<laughs> ติ๋วครับ
ติ๋วนะครับ
<laughs> ติ๋วนิวเวิร์ครับ
ติ๋วนิวเวอร์เซียนพระ
ครับผม
วันนี้พากันมาขอเลข
ครับผม
เราขอลูกปิงปองดีกว่านะ
ครับผม
ในลูกปิงปองเนี่ยอันนี้เลขอะไร
ได้ครับ
เลขอะไรวะเนี่ย ดูไม่ออกเลย
เลขสี่ครับ
นะ
เลขสี่ครับ
ดูยังไง
เลขสี่ครับนี่ครับ
ได้เลย
เลขสี่ครับ
นี่6
ครับ
อันนี้4นะ
ครับ
ดูตรงไหน
ดูเส้นนี้ไปครับ
อ๋ออันนี้ 5ถือไว้4
ครับ
5 6ก็ถือไว้
ครับผม
7นี่7แล้วดูก่อนว่าครบเปล่าใช่ไหมเฮ้ยนี่9แล้วดูยังไงอันนี้6นี่มีเส้นล่างนะ
ครับ อันนี้มีหกครับ
ไล่ตัวเนี้ยมันไม่มีเส้นล่างนี่
ครับอันนี้สี่ครับ
มันเป็น9ดิ
ไหนครับ
นี่ไง
เก้าครับ
9แล้ว5ลูกแล้วถือไว้ อันนี้ก็ นี่อะไรอ่ะ10 10ก็คือ0นะ
ครับพร้อมสิบก็ขีดศูนย์ครับ
2 8
ครับ
1
ครับ
3อ่ะ
ครับผมสามครับ
3
ครับ
นะ ขณะนี้ อะไรเขาเรียกอะไรเวลาเขาออกหวยอ่ะเขาพูดว่าไง
อ๋อขยี้ลูกปิงปองครับ
ก็เรียกลูกปิงปองเหมือนกันอ่ะ
ครับ
เฮ้ยใช่อ่ะ
ครับ
เขาเรียกลูกปิงปองอ่ะ
ปิงปอง
ที่เขาบอกวงล้อ
ลูกปิงปอง
เอาวงล้อปิงปองครับ
เจ้าหน้าที่จะนำลูกฟุตบอล
ลูกบอล
เขาไม่เรียกลูกปิงปองนะ
ลูกบอล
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 ลูกบอลลูกบอลครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้นำลูกบอลทั้ง10ตัว
ครับผม
ใส่ลงไปในภาชนะพริกแขวง
ครับผม
พริก
ครับครับครับ
อันนี้ภาชนะนะ
ครับผม
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจับ
ครับ
นะครับเราจะจับเดี๋ยวขอพี่ไข่ก่อน
ครับผม
นะไหว้พี่ไข่ก่อน นั่งดีๆ สาธุสาธุสาธุยกมือขึ้นสิ ขอบารมี
ครับผม
ว่าตาม <coughs> ขอบารมี
ขอบารมี
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่
สามนคร
สามนคร
ขอบารมี
ขอบารมี
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่
เด็กวัดเจดีย์
วัดเจดีย์
ขอบารมี
ขอบารมี
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่
ลูกศิษย์หลวงปู่ทวด
ลูกศิษย์หลวงปู่ทวด
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มาขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภ
ที่จะออก
ที่จะออก
ในวันที่
17
มกราคมนี้
17 มกราคมนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
และแฟนคลับ
แฟนคลับ
ที่ติดตาม
ที่ติดตาม
ดูรายการนี้
ดูรายการนี้
ขอให้มีโชคมีลาภ
ขอให้มีโชคมีลาภ
เมื่อมีโชคมีลาภแล้ว
เมื่อมีโชคมีลาภแล้ว
จะได้นำเงิน
ได้นำเงิน
ซื้อของเล่นมาให้
ซื้อของเล่นมาให้
และได้นำไปทำบุญต่อไป
นำมาทำบุญต่อไป
ที่เหลือเป็นใช้จ่ายส่วนตัว
เหลือไปใช้จ่ายส่วนตัว
ขอไอ้ไข่
ขอไอ้ไข่
เด็กวัด
ไอ้ไข่ครับ
เด็กวัดเจดีย์
ครับ
แต่ที่วัดสว่างนี่เขาเรียกไอ้ไข่
ครับ
สองนคร
สองนครครับ
ไอ้ไข่สามนคร
สามนครครับ
ใช่ไหม
ครับสามนครครับ
นครปฐมนครศรีธรรมราชนครชัยศรี
ครับ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
เดี๋ยวจะเสี่ยงลูกปิงปองเนื้อไข่เด้อ
ครับ
มาแล้วหนึ่งครับ ไม่ต้องหยิบครับ ออกมาเองเลยโชว์ดิเลขเจ็ด
เลขเจ็ดครับ
พระเจ้าพระเจ้าเจ็ดนะครับ เห็นไหม
ครับเลขเจ็ดครับ
เจ็ดนะเจ็ดเห็นนะเห็นในนั้นเห็นเลขเจ็ดใส่กล่องไปนะ
ครับ ครับ
เอาต่อนะ
ครับ
เอาออกมาแล้วเห็นไหมไม่ต้องหยิบเลยครับโอ้โหสุดยอด
หนึ่งครับ
หนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ศูนย์ดิ
ศูนย์เหรอ
มันเลข10
ศูนย์
เลข10ก็คือศูนย์
ครับ
เขาไม่น่าเขียน10ก็น่าจะเขียนศูนย์เห็นไหมอ้าวไม่อะไร
ครับ
7กับ0แล้วใช่ไหม
เจ็ด
ไข่เอ้ยตัวนี้พอมาเราไม่ต้องหยิบแล้วครับเด้งออกมาแล้วครับ
<laughs>
สี่
สี่ครับ
704นะ
704ครับ
นี่704 4จริงๆกัน
เหลือแท่งหวยไว้
704
704ครับ
อันนี้คือเลข4นั่นแหละ
ครับ
ดูยากนิดนึงนะแต่ว่าเป็นเลข4เอาละครับ
ครับ
สาธุสาธุขอพี่ไข่ตาไข่ไอ้ไข่นะครับบารมีทวยเทพเทวดาทั้งหลาย
สาธุ ครับ
ให้พวกเรามีโชคมีลาภเดี๋ยวจะไปซื้อลอตเตอรี่กัน
ผมครับ
เดี๋ยวจะไปซื้อลอตเตอรี่กันขอให้ถูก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 เยอะๆนะครับเรียบร้อยนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ได้เลขอะไร
704
704
ครับ
อันนี้เราไม่ได้มาเล่นนะครับ เราตั้งใจมาทำบุญไหว้พระที่วัดสว่างอารมณ์
ครับผม ครับผม
เนื่องจากวันนี้เป็นวันครู
ครับผม
วันที่ 16
ครับผม
พวกผมก็มากันเพื่อที่จะมาไหว้ครูหลวงปู่แป๊ะ
ครับ
หลวงปู่แป๊ะนี่เป็นครูบาอาจารย์
ครับผม
สอนผมมาเยอะ
พ่อแป๊ะวัดสว่างครับ
ใช่ ทีนี้เมื่อมาแล้ว
ครับผม
ก็ต้องหาอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่วัด
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นพระเงินพระทองพระเวสสุวรรณ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เราก็ไปไหว้มา
ครับ
ก็ไปทำบุญกันมา
ครับผม
เสร็จแล้วก็มาหาไอ้ไข่
ไข่ไข่วัดสุวรรณครับ
ไอ้ไข่วัดสว่าง
วัดสว่างอารมณ์ครับ
นะครับ ก็เป็นที่ล่ำลือกันว่า
ครับ
แม่นแล้วก็คนได้โชคเยอะ
ครับผม 704ครับ
นะครับ 704 อันนี้ที่เราขอเมื่อกี้นะ
ครับผม
คุณผู้ชมดูแล้วถ้ามันเข้าทางหรือว่าเห็นแล้วมันน่าจะ
ครับ
สวยงามอะไรก็
ครับผม
ลองดู
ลองดูครับ
นะครับ
เรื่องมีโชคมีลาภครับ
เรื่องการเล่นหวยนี่เราจะไป
ครับ
มั่นใจ 100% ทุ่มแบบ
ครับ
เยอะๆนี่
ครับ
ก็ไม่แนะนำ
ครับผม
แล้วก็เล่นแบบดีกว่าไม่เล่น
ครับผม
นะเพราะว่าถ้าไม่เล่นก็ไม่รู้จะลุ้นอะไร
ครับผมใช่ก็ต้องเสี่ยงดวงครับเพราะเรา
เอาซะหน่อย
มีโอกาสเดียวแล้วครับหวยอย่างเดียวครับ
โอกาสเดียวที่จะรวยได้นะ พูดถูกพูดถูก
ครับผม
พึ่งอะไรไม่ได้แล้ว
ครับผม
นะ
หวยอย่างเดียวครับ
ตอนนี้พึ่งหวยอย่างเดียวพึ่งตะไคร่พึ่งไอ้ไข่พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
หวยอย่างเดียวสาธุสาธุ
มาแล้วครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาเราจะพากันไป ขอเลขเด็ดดีๆตามที่ต่างๆในงวดต่อๆไปด้วยนะ
ครับผม ครับผม
ติดตามนะครับกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาด
ครับผมติดตามนะครับไข่วัด วัดสว่างอารมณ์ครับ
อันนี้ไอ้ไข่
ไข่วัดสว่างอารมณ์ครับ
อ้าวถ่ายรูปพี่ไข่สวยๆหน่อย นี่นะครับ ไอ้ไข่วัดสว่างอารมณ์
สาธ
สาธุไข่เด้อขอให้มันๆที่เด้อถูกหวยถูกหวยถูกหวย
ุ 704 704
โอเคโอเค ครับ สาธุ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ704นะครับ